เนี่ยละค่ะ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าเอามาแบบ replay กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณแม่จิตทิพย์น่ารักมาก โอ้โหไหว้ไทยสวยมากเป็นตัวแทนนางงามไปแล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ mini heart กับแฟนคลับด้วย เรียกได้ว่าน้องลิสไม่ได้เก็บตกอะไร คุณแม่เก็บให้หมดนะคะ มีออร่าความเป็นซุปตาร์แล้วก็ service เก่งมาก แต่เดียวนะคะ คืออันนี้คือแฟนจีนหรือประเทศไหนเอ่ย คุณแม่รับของเต็มไปหมดแล้วนะคะ ยังจะวางขึ้นไปอีกคุณแม่ก็คือแบบไม่มีที่ถือแล้วนะคะ แต่ก็ยังดีที่ไม่ได้มารุมมาตุ้มมารุมมาล้อมจนเป็นอันตรายนะ เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องลิสเมื่อเช้านี้นะคะ แอนรู้สึกว่ายิ่งเข้าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ทำไมทุกอย่างมันดูอลหม่านไปหมดนะคะ อย่างน้องแชงที่วันนี้ไปถ่ายรูปใช่ไหมก็รู้สึกว่าวันนี้แฟนคลับดุเดือดมากเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็เลยสงสารสาวๆเนาะ โอ้โห ตัดภาพมาสถานการณ์น้องแชงนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะสู้ดีนะคะ น้องวิ่งปรื๊ดขึ้นรถเลย อะไรจะมาลุมมาตุ้มกันขนาดนี้นะ ชอบตรงแฉ่งวิ่งไวนะคะ วิ่งเหมือนใครสาดน้ำสงกรานต์เลยวิ่งปรื๊ดเลย สมแล้วนะที่เป็นกระรอกน้อยเออวิ่งไวจริงนะคะ ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศของคนอื่นๆแต่วันนี้ดูเหมือนพี่จีซูจะสบายๆนะ มีกาดทางโล่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าไป standby กันเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ ก็แอดมีรับพีของหน้าคอนด้วยนะคะ แต่ว่ารับถึงแค่ประมาณ ไม่เกินสามทุ่มนะคะ ส่งกลับเครื่องบินค่ะ ได้ต้นเดือนหน้านะจ๊ะ แต่ราคาก็จะแรงหน่อยเพราะว่ารวมค่าขนส่งค่าภาษีค่าหิ้วอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดสนใจแบบนี้นะคะ เก๋ๆราคาไม่แรงบังคับแอดโป้ยออกแบบก็คือเมื่อกี้พรีเซนเตอร์จำเป็นเนาะ <laughs> ก็คือไม่จำเป็นก็คือจะไม่ลงภาพแหละ อ่ะ อันนี้เสื้อและหมวกนะคะ by Apinews สามารถติดต่อมาได้ ราคาก็ดีไม่แรงนะจ๊ะ ทักไลน์ Apinews ช่องทางเดียวค่ะ อ่ะวันนี้เรื่องราวของน้องนะคะ เรียกว่าก็ขึ้นเทรนด์ Twitter นะคะ แล้วก็ขึ้นเทรนด์เว่ยป๋อไปด้วยในตัวนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ อันนี้แบบ คดีพลิกหรือเปล่าจะเรียกว่าแบบนี้ไหมนะคะ หลังจากที่เมื่อวาน สองแอดเล่าไปแล้วว่ามีข่าวว่าน้องเนี่ยปฏิเสธสัญญาถึงสองฉบับด้วยกันใช่ไหมซึ่งหุ้นที่มันร่วงอยู่แล้วก็ร่วงได้อีกนะ เก่งมากนะ ไม่รู้จะร่วงได้ถึงไหนเนี่ย ก็ทำให้ทาง Y ค่ะ มีการแถลงด่วนออกมาเลยนะ ซึ่งงงมากปกติเนี่ย Y เนี่ยปกติเนาะเออถูกแล้ว ปกติเนี่ย Y เนี่ยแทบจะไม่ขยับเลย ไม่ว่าก่อนหน้านี้น้องจะมีข่าวลือเดทข่าวนู่นข่าวนี่ข่าวนั้น ก็ไม่เคยออกมาพูดแทนนะคะ จนตอนนี้ชาวโซเชียลเนี่ยบ่นอีกแล้วบอกว่า เฮ้ย ที่อย่างนี้ออกมาพูดได้เกี่ยวกับเรื่องของรายได้กับหุ้นของตัวเองหรือเปล่า ก็ออกมาพูดว่าอย่าเพิ่งมาฟังข่าวลืออะไรกันมากมาย เพราะว่าน้องลิสเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับข้อสัญญาที่จะเซ็นต่อไม่เซ็นต่อยังอยู่ระหว่างการเจรจา เดี๋ยวนี้งงมากบอกว่าทุกอย่างจะประกาศกันยาแล้วทำไมยังอยู่ระหว่างเจรจาก่อน ฟังแล้วมันก็ค่อนข้างมีพิรุธมันค่อนข้างแปลกๆนะคะทุกคน ซึ่ง มันมีการส่งสัญญาณหลายอย่างมาที่มันแบบส่อพิรุธมาและก่อนหน้านี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการที่แบรนด์กีฬาแบรนด์ดัง แสดงความยินดีกับเจนนี่คนเดียวทางทางที่โอเคก่อนหน้านี้รางวัลโน เอ็ม ที วี เป็นของทั้งวง แต่แบรนด์แสดงความยินดีกับเจนนี่คนเดียว มันก็ส่อได้ถึงการต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาของศิลปินในค่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันแปลกเกินไปมันก็ปกติมันต้องแสดงความยินดีเป็นวงไงทุกคนนึกออกใช่ไหม อ่ะรวมไปถึงนะสัญญาณต่างๆอีกนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ เราก็ต้องดูว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในคอนเนี่ยจะมีอะไรชัดเจนหรือเปล่า หรือว่า จะมีการแถลงแยกหลังจากนั้นนะคะ ซึ่งก็ เอาจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าสาวๆเนี่ยอยู่กับเรามาอย่างยาวนานมากๆ ผูกพันกับ Blink ทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาปิดจบกันง่ายอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้เนาะเออจะไปจะมาอะไรยังไงเนี่ยก็น่าจะมีการแถลงพูดคุยกันจริงจังอย่างเป็นทางการด้วย ซึ่งอันนี้เราก็รอกันด้วยความหวังนะคะ เพราะว่านาทีนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากและรอฟังกันอย่างเดียวแหละว่าจะยังไงต่อนะคะอ่ะประมาณนี้นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ แม่จีนก็ตามน้องลิสแบบติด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 เลยนะ แล้วก็คุณแม่จิตทิพย์ก็บินมากับน้องด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้สาวๆก็พักนะคะ รอขึ้นคอนเสิร์ต ปิด World Tour อย่างยิ่งใหญ่ ก็ขอแค่ให้เป็นปิด World Tour เนาะแล้วก็จะมีคอนอื่นๆอีกละกันนะคะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยหยิบจับอะไรก็ยังขายดียังโซเอาเงินทองเนี่ยเข้าค่ายแบบนะตูมๆอ่ะบอกได้คำเดียว วันนี้แอดไปแล้วนะคะ สอบถาม Everything Jingle Bell ไลน์ Apinews เขียนเหมือนชื่อเพจเลย วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ